สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับสุ เอส พี Center Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สุก็มาพร้อมกับรถสวยๆ ที่อยู่ด้านหลัง แต่ก่อนที่จะไปรับชมรถสวยๆ สภาพสวยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และก่อนที่จะพาไปดูสภาพรถที่อยู่ด้านหลังขอแจ้งพิกัดที่จะเข้ามาดูตัวรถกับที่นี่ก่อนนะคะ เอส พี Center Car ขงเบ้งพิกัดตั้งอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ อยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวสุพาไปดูกับรถคันนี้เลย กับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ออโต้ และที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับรถสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสัญลักษณ์นะคะ Toyota ชัดเจนนะคะ เป็นหน้าแบบหน้าโฉมคางหมู หมูป่า <laughs> โฉมหน้าแบบหมูป่านะคะสำหรับคันนี้จะบอกว่าสวยมากรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดเลยนะคะ นี่คือสภาพโฉมหน้าของตัวน้องเลยนะคะ มาดูข้างๆนะคะ ขนาดยางที่ใช้นะคะ เป็นยางบริดสโตนเลยนะคะ ขนาดยางที่ใช้จะเป็นยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ และ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมเลยนะคะ มากับตัวน้องด้วย ดูสภาพเดิมๆเลยค่ะน็อตไม่มีขยกขยับเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมของรถคันนี้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้มือจับเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลยนะคะคันนี้สวยสวยงามเลยนะคะ มีกันลงกันรอยให้พร้อมนะคะ ด้านบนยังติดในส่วนของกันสาดมาให้ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าฝนจะกระเด็นสาดเข้าไปในจุดด้านในนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สัญลักษณ์ Z Edition แบบชัดเจนเลยนะคะ Toyota นะคะ ติดอยู่ด้านหลังไฟท้ายแบบไฟทับทิมสวยๆค่ะแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของไฟดวงที่สามด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามสำหรับคันนี้นะคะ Hilux นะคะ Revo ด้านหลังแบบเด่นชัดเลยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็นในส่วนของ Double Cab นะคะ ก็คือในส่วนของ สี่ ประตู นะคะ กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ภายในคุมโทนสีดำเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ร้อนนั่งสบายๆเลยนะคะ สามารถ วางนะคะ ปรับเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้เลยนะคะ ในกรณีที่มากันแค่สี่ท่านนะคะ ไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ โอ้มาแบบพวงมาลัยนะคะ สามก้าน นะคะพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้น เลขไมล์แท้นะคะ เลขไมล์แท้เลยสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอได้มาแบบจอทัชสกรีนเลยนะคะ แอร์ปรับ อนาล็อกนะคะแอร์อนาล็อกเลยนะคะ มีที่วางก้งวางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้ปรับ ขับเคลื่อนแบบสะดวกสะดวกสบายเลยนะคะ มีช่องนะคะ เก็บของเก็บของให้แบบกว้างขวางเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะฟองไฟนะคะด้านบนนะคะยังอยู่ครบอยู่ดีแบบส่องสว่างได้เลยนะคะ มีในส่วนของช่องเก็บนะคะแว่นตรงแว่นตาที่บังดงบังแดดด้านบนนะคะ ใครได้ไปนะคะคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ช่องเก็บของอุปกรณ์เครื่องเครื่องมงเครื่องมือมีให้พร้อมเลยนะคะ สมุดเครื่องมือเครื่องมือมีให้พร้อมนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง นะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ อ่ามาค่ะ อ่า ห้องเครื่องนะคะ สังเกตว่าคันนี้นะคะ น็อตไม่มีขยับไม่มีชงน้ำเลย ไม่มีการจมน้งจมน้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้สนงสนิมยังไม่ขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามาก รถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานเพียงแค่หมื่นกว่ากิโล วันนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ลงสื่อนะคะสำหรับคันนี้เข้ามาใหม่ ยังไม่ลงสื่อ จัดโปรโมชั่นราคาให้เพียงแค่ ห้าแสน หกหมื่นห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ ใบเทาเท่านั้น สนใจ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม เกียร์ออโต้เลขไมล์หลักหมื่นคันนี้ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาสุดได้เลยนะคะ